พี่น้องชาวราศีกันย์ครับในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับดวงของชาวราศีกันย์จะโดดเด่นมั่นคงมากๆก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่โลกใบใหม่ก้าวสู่อนาคตที่จะมีความรุ่งเรืองขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับจะมีชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้นครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของดวงสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็อาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์นะครับคือคนที่ เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์นะครับอยากจะเข้ามาดูมาฟังหมอฮัก พยากรณ์ก็เข้ามาดูได้นะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับส่วนการเลือกการตัดสินใจอะไรก็อยู่ใน ดุลพินิจของท่านนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีกันย์ในเดือน พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตและก็ โชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของ การงานนะครับเส้นทางการงาน เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรน่าสนใจนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือแปดเหรียญ แปดเหรียญคือ งานพิเศษ มาแรงนะครับในช่วงพฤษภาคม งานที่ท่านมีทักษะ ความสามารถ เฉพาะบุคคล แต่ละคนก็อาจจะมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป แต่ว่าในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับท่านก็มีโอกาส ในการที่จะนำเอาความสามารถ มาปรับ ใช้เป็นแนวทางเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ รับงานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ ก็จะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง นอกเหนือจากการงานประจำที่ทำอยู่แล้วนะครับนั่นคือการเพิ่มโอกาสให้ท่านด้วยนะครับท่านจะมีช่องทางใหม่ๆในการที่จะทำงานสร้างอาชีพจากประสบการณ์จากความสามารถนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็น เจ็ดไม้เท้านะครับนี่ก็เป็นความ เข้มแข็ง ในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามาในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับ ท่านอาจจะมี การแข่งขัน มีการคัดเลือก มีกฎเกณฑ์มีบททดสอบใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ หรือไม่นะครับท่านอาจจะ เจอคู่แข่งนะครับ คู่แข่งเข้ามาแข่งขันในอาชีพของท่านนะครับก็จะทำให้เกิดการแข่งขันกันมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับในการที่จะทำให้ ท่านต้องเข้มแข็งต่อไปด้วย ผลของการแข่งขันการทดสอบ ในเรื่องของอาชีพการงานต่างๆนะครับก็จะส่งให้ท่านเก่งขึ้น และก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ท่านมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในเวทีของการแข่งขันการคัดเลือกนะครับไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะหนักขนาดไหนก็ตามนะครับโอกาสของท่านก็ยังมี ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมเชื่อมโยงไปถึง ลูกหลานบริวารนะครับ ก็จะเป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้คือมีกิจกรรมร่วมกันทำไม่ได้ฉายเดี่ยวแบบคนเดียวนะครับก็จะทำกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะมีลูกน้องมีบริวารมีลูกหลานร่วมกันทำนะครับก็จะเป็นการเพิ่มบรรยากาศของการทำงานให้มีความสนุกมีความสุขเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาทีนี้เราจะมาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของ การเงินนะครับแนวทางการเงินสำหรับชาวราศีกันย์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง คืออัศวินเหรียญนะครับ อัศวินเหรียญก็เป็นการเงินที่ดีนะครับสำหรับคนที่รอเงินนะครับ ท่านอาจจะรอเงินมีที่ หวังสักที่ แต่ว่าก็รอมาสักระยะหนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินในส่วนที่รอนะครับอาจจะเป็นเงินสักก้อนอาจจะเป็นรายได้ที่ท่าน เขายังไม่ได้จ่ายเข้ามานะครับค่าทำงานค่ากำไรอะไรต่างๆที่ควรจะได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่รอแล้วมีโอกาสจะสมหวังนะครับทีนี้ก็การเงินของท่านขึ้นอยู่กับการจัดการการบริหารด้วยความสุขุมด้วยความรอบคอบก็จะทำให้การเงินของท่านนะครับมี แนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็นหกถ้วย หกถ้วยก็เป็นโอกาส เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับในการที่ท่านจะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกฟลุก แบบมีโชคลาภ เงินไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับหรือบางคนก็ทำท่าว่าจะสูญเสียเงินจำนวนนั้นไปแต่ว่ามีโอกาสจะได้เข้ามาในช่วงนี้นะครับ และหกถ้วยยังเป็นบรรยากาศที่ดีๆที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการที่ท่านจะได้แก้ไขปัญหาของการงานแก้ไขปัญหาความรักด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีมีความสุขนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับในเรื่องของการเงินเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่ก็โดดเด่น โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับมีการเงินที่มีความมั่นคงขึ้นมีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาตลอดโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับโดดเด่นมาก เรื่องของความสมบูรณ์ความมั่นคงแล้วก็ชีวิตดีขึ้นงานมีความก้าวหน้า แล้วก็ทรัพย์สินรายได้เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับคือเป็นที่ชัดเจนว่าการเงินของท่านมีความมั่นคงดีมากในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สามนะครับนั่นคือเรื่องของความรัก เส้นทางความรักแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของครอบครัวหน้าที่การดูแล ลูกหลานนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องใส่ใจดูแลมากเป็นพิเศษ อาจจะเป็นการให้คำแนะนำให้แนวทางการทำงานการเรียนต่ออะไรเหล่านี้คือมันมันมีส่วนร่วมมากเป็นพิเศษในเดือนพฤษภาคมนะครับจนกระทั่งว่าท่านจะต้องเอาใจใส่มากขึ้นและก็เกิดความภาคภูมิใจในการแนะนำสร้างคนต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในความรู้สึกบรรยากาศที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเอง สุภาพสตรีชาวราศีกันนะครับมีงานมีเงินนะครับเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์แต่ว่าสิ่งที่เติมเข้ามาก็คือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับจะเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ดูแลกิจการการงานต่างๆภายในครอบครัวหรือว่าดูแลบริหารอะไรต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับก็สร้างรายได้ได้ดีไม่แพ้กันกับสุภาพบุรุษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชา เหรียญนะครับ ครอบครัวความรักมั่นคงในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับเป็นปึกแผ่น มีความภาคภูมิใจ มีกิจกรรมดีๆเข้ามาหรือว่าจะทำอะไรก็จะมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและที่สำคัญนะครับ ครอบครัว คนราศีกันย์จะมั่งคั่ง จะมีความร่ำรวย มีโอกาสที่ดีในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ต่างๆ เติมเข้ามาตลอดด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สี่เรื่องอุปสรรคมีอะไรบ้าง เรื่องต้องแก้ไขเป็นอย่างไร อนาคตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นราชินีดาบ ราชินีดาบคือ บทบาทเรื่องราวการแก้ไขปัญหา ของคนราศีกันย์นะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์ ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับ แม้ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านมีแนวโน้มที่จะจัดการแก้ไขได้ ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ แต่ว่าการเลือกการตัดสินใจอะไร ก็ขอให้มี เหตุผลนะครับรองรับไม่ใช่เรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่านั่นคืออนาคตของตัวท่านเองด้วย การจะเลือกจะตัดสินใจอย่างไรก็ต้องมี มีเหตุผลและก็ควรจะ พิจารณาให้ดีๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของอุปสรรคมีเจ็ดถ้วยเข้ามาด้วย นั่นหมายความว่ายังมีปมความคิดอยู่ในใจนะครับ คือ ค่อนข้างอ่อนไหวทั้งเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ มีอะไรเข้ามากระทบนิดหนึ่งก็จะคิดสับสนวุ่นวาย หรือไม่บางทีก็อาจจะคิดอยู่แบบนั้นนานๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้กินกินพลังงานของท่านไปนะครับ บางทีก็หมดกำลังใจในบางเรื่องบางอย่างไปก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านควรจะรู้ให้ทันตัวเอง รู้ให้ทันความคิดตัวเองนะครับ ว่าคิดไปก็เท่านั้น ลงมือทำงาน ลงมือแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆให้สำเร็จก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สามเป็น High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ บุคลิกภาพ ของสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ คือท่านจะเด่น เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากนะครับ เวลาพบเจอคนจำนวนเยอะๆ มีบุคลิกที่ความโดดเด่นก็จะพุ่งออกมา ก็จะทำให้คนสนใจท่านจะทำอะไรนะครับ การสื่อสารการเจรจาก็ดูดีมีราศี เป็นที่น่าเชื่อถือคนประทับใจ หรือไม่ท่านอาจจะถนัดในเรื่องของการสื่อสารการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง ท่านก็จะแสดงออกมาได้เต็มที่ เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของรายได้ด้วย มีการเงินที่มั่นคงขึ้น แต่เวลาที่ ท่านกลับไปอยู่ในโลกส่วนตัวของท่าน มักจะมีความเครียดคือคิดเยอะนั่นแหละมีความเครียดมีเจ็ด ถ้วยอยู่ด้วยก็จะมีความเครียดมีความกังวลวิตกตรงโน้นตรงนี้อะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยก็จะทำให้รู้สึกว่าหวั่นไหวจิตใจไม่ค่อยนิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจและก็บุคลิกภาพระหว่างเวลาอยู่ต่อหน้าคนจำนวนมากกับเวลาอยู่คนเดียวจะเป็นคนละด้านกันนะครับ รวมทั้งเรื่องของความคิดที่มันวนเวียนสับสนอยู่กับบางปัญหาที่มันมากเป็นพิเศษบางทีอาจจะมีประเด็นความรักที่ยังไม่ลงตัวบางทีอาจจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องระวังอยู่ต่อหน้าคนอื่นดีอยู่แล้วแต่เวลาอยู่คนเดียวก็ระวังความคิดนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์นะครับเป็นเดอะเวิร์นนะครับบรรยากาศดีเยี่ยมสดใสผ่านอุปสรรคผ่านปัญหา ผ่านวิกฤต และก็เริ่มต้นเข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการงานจะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยมีทรัพย์สินมีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความรักที่ลงตัวสมหวังมีโลกสดสวยเป็นโลกใบใหม่ที่สดใสขึ้นนะครับเหมือนกับว่าท่านผ่านมรสุมมาทุกอย่างแล้วทีนี้ชีวิตของท่านก็จะมั่นคงต่อไปนะครับไม่ว่าการงานการเงินความรักนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานของท่านมีจุดเด่นทั้งงานประจำและงาน พิเศษงานเสริมนะครับงานประจำท่านก็อาจจะมีการแข่งขันมีการทดสอบมีกฎเกณฑ์มีกติกา และท่านก็มีโอกาสจะได้ผ่านอุปสรรคทั้งหลายด้วยนะครับในเวทีการแข่งขันทั้งหลายทั้งปวงท่านมีแนวโน้มจะเป็นผู้ชนะนะครับลงมือทำเข้มแข็งก้าวหน้ามั่นคงขึ้นงานพิเศษก็จะเข้ามาด้วยเด่นเข้ามาด้วยงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่มีทักษะต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นที่มาของงานและเงินความมั่นคงต่อไปนะครับนอกจากนี้ยังเชื่อมโยงถึงกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยก็จะมีส่วนที่ดีนะครับเรื่องการเงินจะเป็นจุดเด่นที่ดีมากๆนะครับคือเงินนั้นมีลักษณะของการที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามา บางคนรอนะครับรอแบบมีความหวังรอมาสักระยะหนึ่งก็มีโอกาสได้บางคนทำท่าว่าจะสูญเสียการเงินมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็กลับมาแก้ไขได้และก็มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆนะครับรับเงินแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ สิ่งของมีค่าทำท่าสูญหายไปก่อนหน้านี้มีโอกาสกลับคืนมาด้วยนะครับและสุภาพสตรีชาว ราศีกันย์นะครับโดดเด่นในเรื่องของร่ำรวยนะครับรับทรัพย์จำนวนมากๆชีวิตสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาตลอดมีโอกาสหยิบเงินก้อนใหญ่ ส่วนเรื่องความรักครอบครัวนะครับก็มีโอกาสที่ดีนะครับมีลูกหลานบริวารเป็น เขาเรียกว่าเป็นสายใยเป็นส่วนที่เชื่อมโยงถึงกันและกันได้ดีมากเป็นพิเศษนะครับแม้ว่าสุภาพสตรีบางคน ท่านอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเหมือนกับว่าโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมองข้าม คำว่าครอบครัวมองข้ามคำว่าความรักไปบางช่วงบางเวลาแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับท่านยังอยู่ใน ในกรอบของการที่จะดำเนินชีวิตแบบมีครอบครัวต่อไปได้นะครับเพราะว่าครอบครัวยังมาแรงยังมีความมั่นคงยังมีความสมบูรณ์ยังมีโอกาสเด่นๆนะครับและก็มีความร่ำรวยเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนอุปสรรคนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาของสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ คิดทำเลือกแบบมีเหตุผลนะบางคนคิดเยอะคิดมากบางคนก็อาจจะโดดเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนอื่นจำนวนมากๆแต่มีปัญหาเรื่องความคิดสับสนเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคของท่านที่จะต้องแก้นะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหาความรักที่ยังต้องสะสางบางคนมีปัญหาสุขภาพเหล่านี้ก็เป็นกลไกในรูปแบบชีวิตที่จะต้องพยายามเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าโอกาสของท่าน คือ The World คือโอกาสที่จะดีขึ้นที่จะพัฒนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีมากเป็นพิเศษด้วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองจะพบกับความสำเร็จร่ำรวยมั่นคงขึ้นนะครับในเรื่องของการงานการเงินแล้วความรักชีวิตดีขึ้นมีโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกันย์ทุกท่านจงพบกับสิ่งที่ดีๆพบกับความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยความรักก็ขอให้ลงตัวนะครับและที่สำคัญก็สุขภาพนะครับก็ขอให้เข้มแข็งแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ